แห้งเลยครับ เพราะที่ผมรู้เนี่ยชาวบ้านเขา
นายกคะในส่วนของสถานการณ์น้ำภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะตอนนี้เราประเมินพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังแล้วอบจเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
พื้นที่พื้นที่เสี่ยงและที่ต่ำทั้งหมดอะเนาะจริงๆน้ำนครสวรรค์เนี่ยทั้งหมดมันลงมาที่ปากน้ำโพเนี่ย นึกออกไหมมันเป็นแอ่งกระทะดินดอนสามเหลี่ยมของเราเนี่ยปิงวังยมน่านที่รวมกันมาแล้วมันมาลงที่ปากน้ำโพ น้ำไม่ว่าจะทางใต้ที่มาจากตากฟ้าที่มาจากหนองบัวไผ่ตะลีมันจะไหลลงมาที่บึงบรเพชรหมด ไอ้ส่วนน้ำจากทางเหนือจากพิจิตรจากกำแพงเพชรเนี่ยก็จะมาลงถ้ามาจากชุมแสงไม่ได้ลงแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน นะแล้วก็ที่เหลือก็ลงเจ้าพระยาที่วังมะฟอ มีเท่านี้เองน้ำทั้งหมดจะมาที่นี่เพราะฉะนั้นถามว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงก็หมายว่า ข้างล่างข้างบนมันจะเป็นน้ำผ่านน้ำหลากเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะท่วมสี่วันห้าวัน นะแล้วมันก็จะมาจบ ที่ปลายน้ำนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าปลายน้ำเราบริหารจัดการดีเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรถ้าน้ำถ้าฝนยังตกลักษณะอย่างนี้นะเราสู้ไหว ถ้ามันไม่ใช่ extreme weather นะถ้ามันไม่ใช่ว่าแปรปรวนแบบสุดขั้วเนี่ย เราไม่กลัวเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นปลายเดือนเนี่ยจะเป็นยังไง ปลายเดือนนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังก็คือ พื้นที่ปลายน้ำ แล้วก็พื้นที่การเกษตรแต่พื้นที่การเกษตรตอนนี้เราเราทำได้ดีพอสมควรเพราะเราลอกคลองไว้เยอะ แล้วเราก็เปิดทางน้ำรอไว้แล้ว เดี๋ยวพอปลายฝนเนี่ยเราก็ต้องไปปิด แล้วก็ทำท่อระบายน้ำใหม่ จากท่อเดิมที่มันเล็กไปท่อเม็ดเนี่ยเราก็เพิ่มเพิ่มไปท่อลอดเหลี่ยม แล้วก็จำนวนช่องระบายน้ำให้มันมากขึ้นน้ำท่วมแล้วการแก้ไขปัญหามันอย่างหนึ่งอย่างที่เราทำที่เราลอกมาพันหกร้อยกว่ากิโลเมตรเราตั้งเป้าไว้สี่พันกิโลตอนนี้ปีครึ่งนี่เราลอกไปแล้วพันหกร้อยกิโล มันก็ไปได้ประมาณถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเนี่ย เราจะเกี่ยวเก็บเกี่ยวที่ถามถ้าจะสมบูรณ์เมื่อไหร่เราตั้งเป้าไว้ที่สี่พันกิโล ตอนนี้เราทำไปแล้วเกือบครึ่งใช่ไหมเกือบ สองพัน กิโลในระยะเวลายังไม่ถึงสองปีเลยเกือบเกือบ สองพัน ละ พันหกร้อย กว่าเข้าไปละอันนี้ก็เป็นเรื่องของ แก้ไขปัญหาน้ำหลากที่มันจะเอ่อล้นตลิ่งแต่ตอนนี้จะล้นจะจะจะล้นตลิ่งเนี่ย น้อยลงแล้วเพราะว่าเราลอกมาหมดเลยนะของลาดยาวเนี่ยเราลาดยาวชุมตะบงไม่วงไม่เปิดเนี่ยเราลอกมาตลอดเลยตรงต้นน้ำเราลอกมาหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมีปัญหาว่ากักน้ำอย่างไรซึ่งรอบนี้เราลงฝายเยอะนะ ในเขตของปางสวรรค์เขตของชุมตะบงเราลงฝายไว้เยอะ มีของช้างแทงจะมากหน่อยนะของน้ำขุ่นช้างแทงล่องขยง ของน้ำโจรไปจนถึงทานมยมอ่ะ พวกนี้มันเป็นแม่น้ำที่ตายแล้ว เพราะต้นน้ำมันมันไม่มีป่าแล้วมันก็จะรับน้ำหลาก รับน้ำหลากปีละหน ปีละหนก็ทำการเกษตรได้รอบเดียวหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะทำยังไงจะบริหารน้ำจากแม่วงน้ำจากคลองโพ ในขณะที่ยังอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดจะหน่วงน้ำจะชะลอน้ำไว้ได้อย่างไร ก็ต้องฝายกับประตูน้ำอันนี้ก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเรายังทำได้ ไม่มากเท่าที่ควรแต่ถ้าน้ำหลากเนี่ยเราแก้ไขปัญหาเราคิดว่าไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะพื้นที่ที่เป็นที่ราบที่ต่ำที่น้ำล้นตลิ่งอย่างเช่นคลองท่าขนมจีนเนี่ย รอบนี้เราปั้นคันไปสี่ สี่กิโลครึ่ง มันมันก็จะป้องกันน้ำที่จะเข้าท่วมหนองกระโดน ได้ ส่วนฝั่งเก้าเลี้ยวเราทำตั้งแต่ปีที่แล้วที่น้ำคลองท่าขนมจีนน่ะถ้าไปฝั่งเก้าเลี้ยวไปเข้าที่เขาดินใช่ไหมปีที่แล้วเราปั้นคันเสร็จ ทีนี้ของหนองกระโดนมันปั้นไม่ทัน น้ำมันมาก่อน มันก็เลยท่วมไปสิบสองหมู่บ้านจากสิบหกหมู่บ้าน รอบนี้เราปั้นคันไว้หมดแล้วสี่กิโลครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะน้ำหลากเนี่ยเราคิดว่าอบจเราทำไปได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ ตอนตอนตอนน้ำหลากเนี่ยเราแก้ไขปัญหาได้พอสมควรแล้วแต่ว่าถ้าแล้งเนี่ยอย่าง แล้งต้องอาศัยหลายหน่วยงาน